เรามาลองตรวจสอบดูก็ได้ว่าชี่ของตัวเรานั้นเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน วิธีการก็ง่ายนิดเดียวก็คือการ ทำมือสบายๆแล้วก็มาวางไว้ข้างหน้าเรา นะฮะสักสี่หรือห้านิ้วลองทำดูครับ วางดูไว้แล้วก็จับความรู้สึกโดยไม่ต้องไปคิดไว้ก่อนว่ามันจะมีอะไรอยู่ระหว่างมือ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกช้าๆ จิตใจแล้วก็จดจ่ออยู่นะครับว่ามันมีอะไรอยู่ ตรงกลางฝ่ามือและที่ฝ่ามือของเราเป็นความรู้สึก อะไรบ้าง ในคนที่มีสุขภาพดีนั้นจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมีความร้อนเกิดขึ้น นะฮะความร้อนที่ว่านี้เนี่ยแผ่ออกมาจากฝ่ามือทั้งสองข้าง และเมื่อ หด แล้วก็ขยายมือออกก็จะเริ่มรู้สึกถึงการดูดและการดันของฝ่ามือ ในคนที่สุขภาพปานกลางไม่ดีไม่ร้ายนะฮะไม่ได้เป็นโรคอะไรมากมายจะดูดกัน นะเขาจะบอกเราว่าเวลาผลักมือเข้าหากันนั้นจะทำได้ง่ายดาย เวลาเอามือออกจะยากกว่า แต่ในคนที่ฝึกฝนชี่กงมาแล้วตรงนี้จะมีความผลัก เป็นประจุที่มีความเหมือนกันค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเมื่อฝึกไปเรื่อยๆมือจะผลักกันมากขึ้นเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้สึกว่าตรงกลางระหว่างฝ่ามือของเรานั้นมีความต้านทานเกิดขึ้นเหมือนกับเป็นลูกโป่งอยู่ตรงกลาง นะอันนี้เป็นตัวบอกได้ว่าคนฝึกนั้นฝึกได้ถึงระดับไหน ครับอันนี้เป็นรูปแบบของชี่ที่ตรวจสอบได้ง่ายที่สุด นะฮะ โดยสรุปก็คือชี่ตรงนี้เนี่ยจะมีสองรูปแบบใหญ่ๆก็คือความร้อน หรือรังสีอินฟราเรดนะครับ อันดับที่สองก็คือประจุไฟฟ้าที่ออกจากมือจริงๆแล้วออกมาจากอวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย อาจจะออกมาจากศีรษะก็ได้ อาจจะออกมาจากลำตัวขาแต่ที่มือนั้นจะเป็นอวัยวะที่เซนซิทีฟสามารถจะตรวจสอบได้ง่ายที่สุด ครับ อาการฝึกชี่กงนี้เนี่ยจะต้องอาศัยการวางจิตใจเอาไว้สัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว ถ้าเรามองมองดูในแง่นี้จะคล้ายกับการเดินจงกรมในพุทธศาสนา นะฮะเวลาเดินจงกรมนี่เท้าซ้ายเท้าขวาสลับกันไป เท้าซ้ายก้าวอาจจะหายใจเข้า เท้าขวาอาจจะหายใจออกเข้าและออกเข้าและออกสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหว อันนี้จึงจะได้พลัง ผมเคยตรวจสอบดูในคนที่ฝึกชี่กงกับคนที่เดินจงกรมนั้น พบว่ามีพลังใกล้เคียงกันดังนั้นการฝึกในลักษณะอย่างนี้เนี่ยอาจจะประยุกต์เอาไปใช้ในการฝึกสมาธิเคลื่อนไหวแบบอื่นก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ในการฝึกชี่กงที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังแล้วก็นำมาให้ฝึกกันเนี่ยจะเป็นการตามจิตใจที่มือ นะฮะ มือเราเคลื่อนไหวไปที่ไหนใจเราต้องอยู่ที่นั่น อันนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนสักนิดหนึ่งนะฮะซึ่งขั้นตอนต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราคงจะได้นำมาคุยกันนะครับ